ครับสวัสดีครับวันนี้ช่างไอเดียบรรเจิดนะครับ ก็จะมานะครับ แก้ปัญหาเรื่องของ ผ้าทรายนะครับของเครื่องขัดนะครับ ด้วยที่ เพื่อความสะดวกของการทำงานนะครับ ซื้อเครื่องขัดผ้าทรายมาครับแต่ผ้าที่ให้มานะครับ ค่อนข้างหยาบนะครับ ตัวนี้จะเป็นเบอร์ 80นะครับ P80 นะครับแต่ต้องการใช้งานอยู่ที่ เบอร์ 180 นะครับ ก็ไปหาตาม แหล่งขายนะครับ แบบสำเร็จรูป ไม่มีนะครับ ค่อนข้างจะหายากนะครับ ตัวนี้จะเป็นไซส์ขนาด4คูณ36 นิ้วนะครับ หน้ากว้าง 4 วงรอบ 36 นิ้วนะครับ ก็ มันจะมีที่ขายทั่วไปนะครับหน้า 4 นิ้วมีขายนะครับ มีตามเบอร์ที่เราต้องการนะครับ สามารถเลือกใช้ได้เลยนะครับ เลือกใช้ได้เลย แต่ปัญหาก็คือวิธีการต่อนะครับ วิธีการต่อ ก็ได้ผมได้มาศึกษาของ คลิปของต่างประเทศนะครับ เขาก็แนะนำ ต่อ แบบโน้นแบบนี้นะครับได้ทดลองแล้วนะครับ ปัญหาก็คือ รอบแรกใช้กาวร้อนนะครับ ปัญหาคือกระโดดนะครับ นะมันกระโดด นะครับ ก็มาดูอีกคลิปหนึ่งนะครับเขาก็ใช้อีกแบบหนึ่งนะครับ ก็เลยมาลองทำ ก็สรุปว่าใช้ได้นะครับ ใช้ได้ก็จะมา ทำให้ดูนะครับ วิธีทำในการต่อสายพานนะครับ ผมถือว่าโอเคนะครับ ก็น่าจะประหยัดกว่านะครับตัวเนี้ย ตัวเบอร์ที่เราต้องการเนี่ย ราคาก็ไม่สูงนักนะครับ แต่ถ้าเป็นชุดสำเร็จเนี่ยนะครับมันก็ค่อนข้างจะสูงนะครับ ก็สามารถมาทดแทนนะครับ สิ่งที่ต้องเตรียมนะครับ1กระดาษทราย ที่เบอร์ที่เราต้องการจะใช้นะครับ เบอร์ไหนก็ได้นะครับ นะ2นะครับ กาวลาเท็กซ์นะครับ3กาวร้อนนะครับ ดินสอคัตเตอร์นะครับกรรไกร ตลับเมตร บรรทัดเล็กนะครับ บรรทัดเล็ก แล้วก็ ไม้ ที่มี พื้นผิวหน้าสัมผัสค่อนข้างจะเรียบนะครับความกว้างต้องกว้างกว่าสายพานนะครับนะคู่หนึ่งนะครับ ตัดเศษกระดาษ2แผ่นนะครับ แล้วก็ clamp นะครับ clamp ตัวนี้ทำไว้แล้วนะครับ ตัวนี้ทำมาแล้วนะครับ เป็น clamp จะใช้ทีละทำทีละตัวก็ได้นะครับ นะวิธีการนะครับ วิธีการมาเริ่มวิธีการเลยครับอันดับแรกวิธีการตัดนะครับ ตัด นะครับถ้าท่านมีท่านเทียบหน้าเดิมนะครับเฉียงที่เท่าไหร่นะครับ การตัดนะครับตัด ตัวนี้วงรอบ36 นิ้วนะครับ36 นิ้ว นะ แล้วก็วัด ขอบด้านใดด้านหนึ่งนะครับ36 นิ้ว แล้วเผื่อไว้นะครับ 36 นิ้ว ผมจะเผื่อไว้1เซนนะครับเป็น36นิ้วบวกอีก1เซนนะครับ เสร็จแล้วนะครับ มาทำเครื่องหมาย นะครับเครื่องหมาย ช่วงที่จะต่อนะครับช่วงที่จะต่อ หัวและท้ายนะครับอันนี้ผมทำหัวด้านหนึ่งแล้วครับต่อไปวิธีทำการด้านท้ายนะครับ ผมวางวิธีนี้นะครับ จะเทียบ เอาใกล้เคียงนะครับ ใช้บรรทัดขีดนะครับใช้บรรทัดขีด ตัวนี้จะเป็นแนวต่อที่เราจะต้องทำนะครับ ขีด นะครับ แนวต่อคู่นี้นะครับที่เราต้องเคลียร์นะครับ ที่เราต้องเคลียร์ออกแล้วก็ต่อนะครับ ผมเคยทดลองต่อแบบ ไร้รอยต่อแล้วนะครับมันไม่ค่อยเนียนนะมันจะกระโดดนะครับ หลังสุดก็มาใช้วิธีนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับการกระโดดน้อยแล้วก็การสะดุด มีนะครับแต่ต่ำนะครับมีแต่ต่ำสามารถทำงานได้นะครับ ต่อไปเมื่อได้ ตามต้องการแล้วนะครับความยาว ของวงรอบ ที่เราต้องการนะครับบวกอีก1เซนนะครับ1เซนคือตัวนี้นะครับ1เซนเนี่ยแล้วเสร็จแล้วต่อปั๊บเนี่ยมันจะตกอยู่ที่ความยาวที่36นิ้วเท่าเดิมนะครับนี่วิธีการตัดนะครับต่อมาวิธีการเคลียร์นะครับ เคลียร์ตัวหน้านี่นะครับใช้บรรทัดตัวเดิมนะครับ พับสันขอบนะครับ พับสันขอบ ทั้งสองด้านนะครับตัวนี้ พับเพื่ออะไรนะครับเพื่อเราจะเคลียร์ ตัวทรายหน้าผ้าทรายออกนะครับ เราจะพับเป็นแบบนี้นะครับ ทั้งสองด้านนะครับพับทั้งสองด้าน คลิปอาจจะยาวหน่อยนะครับทั้งสองด้านค่อยๆทำให้ดูนะครับ แล้วก็ทำทีละด้านนะครับค่อยๆทำทีละด้านอันนี้เราพับสองด้านก่อนนะครับ แนวนี้นะครับที่เราจะเคลียร์นะครับเราจะเคลียร์สองด้านนะครับ ต่อมานะครับวิธีการเคลียร์นะครับ เคลียร์ผ้าทรายนะครับ ใช้ ตัวไม้นะครับด้าน เรียบนะครับ วางรองพื้นนะครับ รองล่างนะครับ ใช้กระดาษ รองด้านนี้นะครับรอง เพื่ออะไรนะครับเพื่อว่าเวลาเราใช้กาวร้อนนะครับ มันจะไม่พับไปติดอยู่ด้านล่างนะครับมันจะหลุดออกจากแผ่นล่างนะครับ ต่อมาก็คือกาวร้อนนะครับ ถ้ามีหัวเล็กใช้หัวเล็กนะครับตอนนี้ผมใช้มานานแล้วใกล้จะหมดแล้วนะครับเริ่มเซ็ตตัวแล้ว ใช้กาวร้อนเฉพาะโซนนี้นะครับ อย่าให้ลามไปที่อื่นนะครับอย่าให้ลามไปที่อื่นวางบนไม้ให้ตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ วางให้สวยงามนะครับ แล้วก็เริ่มลงกาวนะครับ ให้เต็มหน้านะครับ ถ้าเราลงไม่เต็มหน้ามันจะลอกไม่เนียนนะครับลอกไม่เนียน ให้เต็ม ตัวผ้าทรายทั้งหมดเลยนะครับ เสร็จแล้ว ใช้ไม้ ที่เหลือเนี่ย กบวางลงไปอัดนะครับอัด ต่อไปคือใช้แคลมป์ บีบไว้นะครับทิ้งไว้ ทิ้งไว้ประมาณสัก15 นาทีถึง20 นาทีนะครับ เพื่อให้กาว แห้งตัวนะครับ นี่ครับหนึ่งด้านถือว่าเสร็จแล้วนะครับทำทั้งสองด้านนะครับวิธีเดียวกัน ครับเอาให้แน่นนะครับแน่น เสร็จแล้วก็รอนะครับทำทั้งสองด้านนะครับ เหมือนกันทั้งสองด้านเสร็จแล้วนะครับ ผมแย้มดูตัวอย่างนี่ผมทำมาแล้วนะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับต่อมาเราก็จะมาเคลียร์นะครับ อันนี้ทำไปแล้วนะครับมาดู กาวแห้งแล้วประมาณ15 นาทีแล้ว เราก็จะมาเคลียร์ออกนะครับ นะครับการติดของเขานะครับการติดของเขา นะครับ ผ้ากระดาษตัวนี้จะเป็นตัว กันกระจายของกาวนะครับถ้ามันไปติดด้านหลังเนี่ยมันก็จะงานก็จะยากขึ้นนะครับ ติดมากเสียไม่เป็นไรครับเอามาเสริมได้นะครับ นะครับเห็นการติดของเขาไหมครับ นะต่อมาก็คือวิธีการเคลียร์ออกนะก็ดึงนะ ดึงลอก เคลียร์ ผ้าเคลียร์กระดาษทรายด้านบนนะครับ ให้ออกให้เหลือแต่เนื้อผ้านะครับ ค่อยๆถ้าเราทำได้ดีนะครับมันจะลอกทั้งหมดนะครับถ้า เราติดกาวไม่สม่ำเสมอนะครับมันจะมีเศษ เกาะอยู่ นะครับให้เอาคัตเตอร์ค่อยๆขูดนะครับ ขูดให้มันเป็นให้มันเรียบทั้งหมดนะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันจะสะดุดนะครับมันจะกระโดด นะครับ นี่ด้านเห็นไหมครับเคลียร์ได้นะครับด้านนี้ ตัวนี้เคลียร์ไปแล้วนะครับเรียบร้อยมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ สองด้านในการต่อ สองด้านในการต่อนะครับ ต่อมานะครับมาดูวิธีการต่อนะครับ ต่อของตัวนี้นะครับเมื่อทำสองด้านเสร็จแล้วจะได้แบบนี้นะครับต่อมาเป็นวิธีการต่อนะครับ วิธีการต่อก็คือ ใช้หนึ่ง วางให้ได้ระดับนะครับวางให้ได้แนว คู่กันนะครับ ใช้ไม้ ตัวเดิมก็ได้ครับเห็นนะผมลอกออกนะครับเห็นไหม มันจะมาติดอยู่ตรงนี้นะครับ มาติด แนว ต่อเกยกันนะครับเกยกัน ทดลอง วางก่อนก็ได้นะครับมันต้องเกยกันนะครับแล้วก็ดู ความขนาดความเสมอตัวของผ้าทรายนะครับ ได้เสร็จแล้วก็หาอะไรทับไว้ก่อนเอา ตำแหน่ง ของ ทับไว้ก่อนนะครับ ตัวต่อมา จะต่อแนวประมาณนี้นะครับ แนวประมาณนี้ การต่อต่อไปก็คือใช้ นี่นะครับ ผมเคยใช้ กาวร้อนแล้วนะครับ กระโดดนะครับเพราะมันแข็ง นะครับใช้ตัวนี้ค่อนข้างจะโอเคนะครับ ก็เห็นในคลิปต่างประเทศนะครับทีแรกก็สงสัยเป็นอะไรนะก็เลยมาลองทำดูนะครับ สรุปแล้วคือมันคือกาวลาเท็กซ์เอาเราเองของเรานี่เองครับ มาก็ลงกาวนะครับ ตัวนี้อย่าลืมนะอย่าลืม ตัวนี้ด้วยนะครับ รองพื้นก่อนนะครับ ไม่งั้นมันจะไปติดที่ไม้นะครับ ทั้งบนล่างนะครับบนล่าง ต่อไปก็ลงกาวนะครับ ให้อยู่ในขอบของเขานะครับ ผมแนะนำเอาให้ชุ่มหน่อยนะครับเพราะเดี๋ยวมันจะ ต้อง กลับขึ้นมาติดแผ่นบนอีกเพิ่มอีกนิดหน่อยนะครับ ครับประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วก็ ทำแนวต่อประสานนะครับ ระหว่างนี้จัดได้นะครับเอาให้เรียบนะครับตรงนี้ แล้วก็มาดู ขอบ นะครับ เสร็จแล้วด้านบนนะครับประกบซ้ำเข้าไปนะครับ นะป้องกัน กาวที่จะติดนะครับเสร็จแล้วก็บีบ นะครับ ต่อไปก็แคมบีบนะครับ แคมบีบไปเลยนะครับ ทิ้งไว้นะครับ แค่นี้ครับทิ้งไว้เลย ประมาณ ชั่วโมงหนึ่งก็สามารถจะใช้งานได้แล้วนะครับ รอให้กาวแห้งตัวนะครับเซ็ตตัว นะครับ วงจะได้ที่36นิ้วนะครับส่วนที่เกยขึ้น1เซนนะครับอันนี้คือเราแห้งนะครับใช้งานเสร็จนะครับ การออกมามันก็จะออกมาเป็นรูปแบบนี้ครับ มาดูตัวนี้น่าจะเซ็ตตัวแล้วนะครับ มาดูตัวนี้ที่เราทำเมื่อกี้นะครับ ตรงนี้นะครับถ้าเกิดมันใช้งานไปแล้วเนี่ยเราต้องเปลี่ยนออกนะครับ เพราะมันเป็นเงี้ยเราต้องใช้อีกด้านหนึ่งนะครับไม่งั้นมันจะการกดมันจะไม่เสมอกันนะครับ นะครับกระดาษ เราจะเป็นตัวเซตล่างนะครับเพื่อป้องกัน กาวที่จะ เลอะไปติดด้านอื่นนะครับ ต่อมาก็เคลียร์ออกนะครับขีด ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับตรงนี้ต้องซ่อมงานนะครับ มุมนี้นิดนึงนะครับต้องซ่อมงานคือใช้คัตเตอร์ขูดนะครับ กับด้านนี้นะครับ ต้องใช้คัตเตอร์ขูด วิธีการก็คัตเตอร์ ค่อยๆขูดออกนะครับ มันจะได้ทั้งสองด้านนะครับนี่คือ การต่อผ้าทรายนะครับนะอันนี้ก็ได้ ดูตัวอย่างจากคลิปต่างประเทศนะครับก็แล้วมาลองทดลองทำนะครับเพราะว่า แปลภาษาเขาไม่ได้นะครับก็มาจับทางเขา แล้วก็มาทดลองนะครับทีแรกใช้กาวยางนะครับไม่ผ่านนะครับกระโดด2มาใช้กาวร้อนนะครับแข็งนะครับมันกระโดดนะครับสรุปเมื่อเราลอกผิวหน้าเสร็จนะครับใช้ลาเท็กซ์ในการต่อนะครับตัวนี้ทิ้งไว้สัก ชั่วโมงถึง2ชั่วโมงนะครับก็สามารถใช้งานได้ครับก็จบวิธีการต่อ ผ้าทรายนะครับสำหรับ เป็นเครื่องขัด หรือรถถังนะครับนะที่ทดลองใช้ก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็ราคาก็จะ ถูกกว่านะครับถูกกว่าแล้วเราสามารถเลือกเบอร์ที่เราต้องการใช้เนี่ยได้เลยนะครับไม่ต้อง ไปหาตามท้องตลาดนี่ค่อนข้างจะยากนะครับครับขอบคุณครับจากช่างไอเดียบรรเจิด